สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดจตุจักรนะฮะ เป็นตลาด ขายต้นไม้นะครับ วันนี้ผมมา วันอังคารนะครับเขาเปิด เที่ยง เปิดเที่ยงนะครับ วันอังคารเปิดเที่ยง วันอังคารเปิดเที่ยงถึงกี่โมงนะจ๊ะ
หือ
วันอังคาร
วันอังคารถึง6 โมง
วันอังคารเปิดเที่ยงถึง6 โมง
เที่ยงถึง6โมงแล้วก็วัน
อันนี้กระถางเท่าไหร่ครับ 3 ต้น 100
ตอนนี้มาดูกระบองเพชรนะครับ ราคาถูกๆนะร้านนี้คนเยอะมากๆครับ ดูครับ เนี่ย มาดูกระบองเพชรนะครับ
3 ต้น 100
ใช่ดูคนในร้านเยอะมากๆครับ ตรงนี้ก็มีหลาย ราคา มากๆเลยนะครับ50 บาท 20 บาทก็มีนะครับ ผมก็เลือกไม่ค่อยเป็นหรอกนะ แต่ว่าคนที่เขาชอบ เขาก็รู้ว่ามันราคาไหน ราคาประมาณไหน เขาก็เลือกกันนะ ผมก็จะมาซื้อประมาณสัก 2-3 ต้นนะครับ ไม่ซื้อเยอะ เพราะว่า จะเอาไปประดับห้องเฉยๆนะครับ เราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นละ20 บาทนะฮะ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็10 บาท ตรงนั้น20นี่ฮะ ร้านนี้ขายกันถูกๆ มีต้นละ100นะมีหลายราคานะครับ ดูครับ นี่ฮะ เยอะมากๆครับ ดูครับ นี่ครับ นี่คนเขาเข้าแถวกันนะครับ โอ้ คนเยอะมากๆเลยฮะ ออกไปข้างนอกก่อน Social Distancing นะฮะ ช่วงนี้ ก็เดี๋ยวไปดูร้านอื่นไหม
ไม่ได้มันของมันเยอะ
ไป งั้นระวังรถนะ
นะระวังรถข้างหลัง
ไม่
ถ้าใครเอารถยนต์มานะครับ ก็มันรถก็จะติดนิดนึงนะฮะ ตอนนี้นะครับ มันจะมีเปิดวันอังคารวันพุธใช่ไหม ตลาดต้นไม้นะครับ วันพฤหัส น่าจะเป็น ของเลขายนะเขาก็จะขายถูกกันนะครับ เพราะว่า มันเป็นวันสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้นะฮะ ต้นไม้ ต่างๆนะครับ คนเยอะมากๆครับทุกคนครับ โอ้โห เอาละครับผมก็มา เล่าบรรยากาศของตลาดจตุจักรต้นไม้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ